สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปิยะดา ช่วงชัย วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องความภูมิใจเกี่ยวกับรัชกาลที่ 5 ก็อย่างที่ทุกคนได้รู้ว่าพระองค์นั้นได้ทรงปฏิรูปอะไรมามากมาย เช่น ได้ทรงสร้างทางรถไฟ กิจการไปรษณีย์ มีโทรเลข ที่ทำให้การติดต่อสื่อสาร การคมนาคมทำได้อย่างสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย รวมไปถึงการปฏิรูปในด้านต่างๆ เช่น ด้านการปกครอง ด้านการศึกษาที่ทำให้ทุกชนชั้นนั้นได้เข้าเรียนและมีที่เรียน ด้านเศรษฐกิจและสังคม ที่ท่านได้ทรงประกาศยกเลิกทาสและยกเลิกไพร่ และที่สำคัญก็คือ ท่านนั้นได้ทรงสำรวจและได้จัดทำแผนที่ประเทศไทยขึ้นมา เพื่อแสดงเขตแดนของประเทศไทยเราได้อย่างชัดเจน และท่านยังได้รักษาเอกราชไว้ได้ นับเป็นความภูมิใจของคนไทยทุกคน และยังทำให้บ้านเมืองของเรามีความทันสมัยเจริญรุ่งเรือง ราษฎรต่างก็อยู่ดีกินดี ทั้งหมดนี้ต้องขอขอบคุณพระองค์ท่านที่ยอมเสียสละทำเพื่อประเทศชาติเรา และด้วยความเก่งความสามารถของท่านที่ท่านได้ปฏิรูปบ้านเมืองเราขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ ขอบคุณค่ะ